เฮ้ยมืดกึบไม่ละครับผมมืดมาอีกแล้วบาดเพเขียวไปหาท่ายคลิปโบ,บได้ไปพี่น้องเอ,อ้ยมืดฝุ่นมากเราจะเดินทางเรื่องบุญออกจากบ้าน น่าจะเป็นมืดเนาะมื้อนี้น่าจะบุลลัยแล้วมืดเช้ามืดเช้าว่นเช้อออกไปทางมหาไส้ไปน้องวันะเชไปทางมหาไส้ไปรออัปเดตสถานาการณ์น้ำเนาะในปัจจุบันเ่อได้ยินทีมงานว่าทางเมืองมหาไส้นี่คือว่าน้ำขึ้นหลายท่วมหลายเนาะคือว่าน้ำเริ่มท่วม มือสิเป็นโลคเกียภาพบรรยากาศอัพเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันรอติดตามเด้อพี่น้องม,อมินมือสะเก็ดเมกมืดกรึบมาอีกะไปทั้งใดมาทั้งใดก็ะซ่วงนี้ก็จสลำบากจังหน่อยเนาะมันฝุ่นตุกเลียดมือเลยอถาถกทายสบายดีเด้อเนะาะถกทายสบายดีจัด แันทรายซานนวเนาะทักทายสบายดียามแรงบุ๊ดไปถ่ายคลิปบ่บุนี้เนาะอยู่บ้านอยู่เฮือนบ่ทางพีกับผลมืดกึบไม้ไงเตรียมเครื่องเตรียมคองว่าเชี่ยวเดินทางแล้วบริดไปยกเลิกยกเลิกแผนกาดน่าจะเป็นมืดเนา เมืองทางคุณมืดเกึบมาเลยแต่ว่าเมืองในโทรศัพท์มันยังจะแจ้งขื้เก่เดี๋ยวที่จริงมืดลนะ <c oughs> มืดเกึบเลยหาบพีผักน้องเดอ้อเรอตีต่ามืดที่ไปอ,อัปเดตสถานการณ์น้ำทางเมืองมหาไซยเนาะ ทางเมืองมหาไซแขวงำมวดนนว่าดังนี้หลายๆคนก็นแม่นว่าประตูไซภาคตามด้วยนะติดตามตลอดเด้อเบิ่งคลิปเลย,ยตลอดนะติดตามเบิ่งคลิปตลอดทักทายสบายดีเนาะสิบสองคน ขอระบุญขอบคุณเราขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเนะาะขอระบุญขอบคุณพี่เพียน้องทางประเทศไทยเนาะจะลายๆคนเนาะติดตาเป็นกำลังกิตกำลังใจมาตลอดพี่น้องเลียรถที่ตามพี่น้องเนยมืดเนาะขี่เดินทางทกินมังสวิรัติได้ออกเดินทาง ไปลออัปเดตสถานการณ์น้ำเพราะว่าทางทีมงานทางเมืองมาใส่เพื่อกับว่าน้ำท่วมเนาะบนในพื้นที่ลุ่มมันก็ชิท่วมละ่ะ <c oughs> บนในพื้นที่น้่นมันก็ชิคล้ายๆกนยันพี่นอง <c oughs> ส่วนนะั้นเพื่อนทีมงานค่อยกับแม่แบดได้พายเฮือเนาะได้ขี่เฮือเข้าละ <c oughs> โอ้ขอขอบุญก็พูดหลายๆเรอ่อยเ้อขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะสวยวันสวยคืนติดตามมาตลอดเนาะเป็ีนคนรังกินคนรังใจเพราะว่าช่วงนี้เกิดซิบุค่อยได้ไปปกติพี่น้องเลยเนื่องจากว่า,ามันก็สหลายๆปัญหาลายยากเนาะติด,ดคัด โอ variance, ้ขุดมาแล้วพี่น้องเอ้ยขุดมาแล้ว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 นะมืดคืบมาลนะแล้วขอขอบคุณคุณๆทุกคนเนาะที่ได้จบไลน์วันนี้ขอขอบใจหลายๆบ๊ายบายทุกคน